โครงการ บุญจรัส วิลล์ เฟส สาม ตั้งอยู่ที่บ้านม่วง ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ด้วยพื้นที่ที่กว้างกว่า แปดสิบ ตารางวา ฟังก์ชันของบ้าน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ และอีกหนึ่งห้องครัว โครงการ บุญจรัส วิลล์ จะทำการเจาะสำรวจชั้นดิน เพื่อวางแผนงานให้เหมาะสม ตรงตามมาตรฐานที่วิศวกรรมรับรอง สภาพดินครั้งนี้ทางโครงการได้วางรากฐาน ด้วยการตอกเสาเข็ม หน้าตัด ศูนย์จุดสองสอง คูณ ศูนย์จุดสองสอง ยาว แปด เมตร ก่อนทำการก่อสร้างทางโครงการจะทำพิธีไหว้แม่ธรณีขอเปิดทาง และทำพิธีลงเสาเอกเสาโททุกครั้ง พื้นที่ภายในตัวบ้านเพดานสูงกว่า สามจุดสิบ เมตร เพิ่มความหรูหราโอ่อ่าสง่างามให้กับบ้านของคุณ พื้นที่ภายในจะประกอบไปด้วยห้องนอนสองห้อง ห้องนอนที่หนึ่งทางโครงการออกแบบให้มีห้องน้ำภายในเพื่อความสะดวกสบายของลูกบ้าน ฟังก์ชันของห้องน้ำออกแบบให้มีขนาดกว้าง ไม่อึดอัด เหมาะสมกับทุกสรีระของทุกคนภายในบ้าน ห้องน้ำรับแขกมีโถปัสสาวะท่านชาย เพิ่มความสะดวกสบายทั้งผู้อยู่อาศัยและผู้มาเยือน ฟังก์ชันของห้องครัวออกแบบแยกประตูเป็นสัดส่วน มีมุมรับประทานอาหารดินเนอร์สุดหรู ทำให้ทุกมื้อเป็นมื้อพิเศษของครอบครัวคุณ โปรโมชั่นเฟส สาม แถมมากกว่า สิบ รายการ และมีเจ้าหน้าที่ดำเนินการเรื่องเอกสารการซื้อขายทั้งหมด คอยดูแลลูกค้าตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการขาย พื้นที่กว้างกว่าความสุขมากกว่า มีเพียง สาม ยูนิตเท่านั้นนะคะ